ไปต่อกันที่เรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะ ก็ออกมาแสดงความเสียใจค่ะ กรณีเกิดเหตุนักท่องเที่ยวน๊อกค่ะ ระหว่างดำน้ำใกล้กับเกาะหลีเป๊ะ และและเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ โดยนายเอกรัฐหลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้ออกมาแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายแพทย์ภูวนนท์เอี่ยมจันทร์อายุ หกสิบสอง ปี ที่ประสบเหตุจมน้ำขณะท่องเที่ยวดำน้ำที่บริเวณเกาะยางใกล้กับเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้เปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถด้วยการประสานเรือของทัพเรือภาคที่สามและหน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง เพื่อส่งตัวไปที่รพสตเกาะหลีเป๊ะอย่างเร่งด่วนซึ่งขณะไปถึงรพสตเกาะหลีเป๊ะนะคะหัวใจก็ได้หยุดเต้นจากนั้นเจ้าหน้าที่พยาบาลก็ได้ร่วมกับทีมแพทย์บนเกาะหลีเป๊ะค่ะทำ ซี พี อาร์ กู้ชีพกว่าหนึ่งชั่วโมงจนในที่สุดผู้ป่วยนะคะหัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่งทีมญาติก็ได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตโดยเจ้าหน้าที่ได้ขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากทัพเรือภาคสามเพื่อลำเลียงไปนะคะล่าสุดค่ะนายแพทย์ภูวนนท์ก็ได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมาพร้อมกันนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลมีความมั่นใจในการปฏิบัติงานของทีม หนึ่งหกหกเก้า ในการให้ความช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยหรือผู้ประสบเหตุได้อย่างรวดเร็วและในปีนี้ค่ะจังหวัดสตูลก็ยังได้รับงบประมาณสร้างโรงพยาบาลเกาะหลีเป๊ะหลังใหม่ก็จะสามารถให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ครบครันมีบุคลากรที่เตรียมพร้อมก็เรียกว่าน่าจะช่วยชีวิตผู้ที่ประสบเหตุประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีมากขึ้นนะคะ